กระซิบบอกเล่าก็นำเสนอรถกระบะพร้อมขับให้ชมนะคะ แต่มาราคาตัดสดค่ะ ไม่มีเงื่อนไขเกี่ยวกับการผ่อนนะคะทุกท่าน เน้นสดอย่างเดียวนะคะคันนี้ ISUZU D-MAX 4 ประตู 3.0 HILANDER นะคะ เกียร์ธรรมดาค่ะ รถแจ้งจดทะเบียนในปี 06 นะคะ สภาพสวยทั้งคันเลยค่ะทุกท่าน สภาพตามในรูปเบื้องต้นเลยทีเดียวนะคะ 149,000 บาทค่ะ เงินสดอย่างเดียวไม่มีผ่อน เลขไมล์ 280,000 โล เล่มเอกสารมีครบ ภาษีพรบ 68 เครื่อง 3,000 ซีซี ดีเซลเทอร์โบ เกียร์ธรรมดา 5 สปีด กระจกขึ้นลงไฟฟ้าติดครบพร้อมใช้นะคะ สีสวยเก็บขัดสีให้แล้วค่ะ ช่วงล่างดีไม่มีเสียงดังนะคะ ยางดีค่ะ บอดี้ไม่มีชน หน้าหลังเดิมๆ ประตูเดิม เพจเดิมค่ะ รถอยู่โคราชนะคะ สนใจโทรติดต่อโดยตรงกันได้เลยตามเบอร์โทรใต้คลิปนะคะ อย่าลืมอัปเดตสถานะของรถและนัดหมายล่วงหน้าก่อนออกเดินทางกันด้วยค่ะ แอดมินเพียงแจ้งข้อมูลเบื้องต้น หากผิดพลาดต้องขออภัยด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ